สวีทหวานน่ารักจัดเต็มมากค่ะ นนกุลจัดให้เสิร์ฟรัวๆความหวานสวีทแอฟทักษอร พร้อมแท็กหาแอฟทักษอร อวดความหวานชัดเจนเผยโมเมนต์น่ารัก เที่ยวด้วยกันที่ต่างแดนนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองค่ะ เรียกว่าท่ามกลางแฟนคลับกรี๊ดยกใหญ่ ใจฟูกับโมเมนต์ดังกล่าว โดยล่าสุด หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินสตาแกรมของนนกุลชานนท์ออกมาเผยโมเมนต์น่ารัก ควงคู่แอฟทักษอรเที่ยวด้วยกัน นั่งรถสวีทถ่ายรูปแนบชิดน่ารักไม่ไหว พร้อมกับลงแคปชั่นเป็นอีโมจิและก็แท็กหาแอฟทักษอร ขณะเดียวกันแอฟทักษอรก็มาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวบอกว่า อยากไปอีกค่ะ เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆโผล่แซวความน่ารักของทั้งคู่กันเยอะมากๆ อาทิคอมเมนต์นี้บอกว่า คนที่ไม่ชอบเที่ยวในวันนั้น วันนี้พาหวานใจซิ่งลงเขา เอ็นดูเนาะสวยหล่อนออร่าน่ารักอบอุ่นแสนดีพากันซิ่ง เขาซิ่งเก่งทั้งสองคนเลยค่ะ บางก็บอกสิ่งที่น่ารักที่สุดของโลกใบนี้ขอบคุณนะคะ มีความสุขที่สุดเลยวันนี้ น่ารักแบบนี้ใจฟูไปเลย องงือน่ารักที่สุดสดใสสุดโมเมนต์สุด น้ำตาจะไหล หายเงียบไปกันสองคนคิดถึงจะล่าแบ๊บางก็บอกแคมเปญนี้นนกุลชนะอีกละยกให้เขาเลย แฟนดีเด่นน่ารัก ไปอีกค่ะ ให้ไปได้ทุกวันเลย น่ารักมาก ทำไมรถคันไถมันเลยดูแคบแค่หวานๆจังเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ หวานเจี๊ยบ ดูจบแล้วค่ะ แต่งงานกันได้เลยค่ะ ประเทศจีนหวานมากๆเลยค่ะ บางก็บอกว่าอยากเห็นอีกหลายๆทริปน่ารักมากๆเลยค่ะ ทำให้เราๆมีความสุขไปด้วยน่ารักที่สุดเลยใจฟู ถ้าไปอีกต้องไปข่าวดีแบบคู่พี่ลูกน้ำนะคะพี่แอฟ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นราคาชื่นชมความน่ารัก และยิ้มตามความน่ารักของคู่นี้กันเนืองแน่นแอฟทักษอรนนกุลชานนท์หลังจากนนกุลออกมาเสิร์ฟความน่ารัก เที่ยวสวีทหวานฉ่ำกับแอฟทักษอรที่ประเทศจีนนั่นเองค่ะ เรียกว่าน่ารักสุดๆค่ะ ส่งต่อความน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ